เพื่อนๆวันนี้แหม่มมาทำลาบเนื้อใส่ผ้าคีริ้วเยอะๆนะคะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เก็บผักกัน เก็บผักไปทำลาบ อันนี้ผักชีฝรั่งปุ๊บ ต้นหอม ผักชี เก็บผักชีกัน ตั้งหม้อให้ร้อน แล้วก็ใส่เนื้อสับลงไป รวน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 ใส่ผ้าคีริ้วนะคะ ผ้าคีริ้วลวกลงไป ได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็นี่เลย น้ำปลา เสร็จปุ๊บก็มะนาว มะนาวแบบนี้ใส่ไปเลย แล้วก็ พริกป่น พริกป่นป่นเอง คั่วเอง ข้าวคั่ว ใส่ไป แล้วก็ใส่ผักหอมแดง หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งก็คือผักชีใบเลื่อยนะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว ลาบเนื้อ ใส่ผ้าคีริ้วเยอะๆ เดี๋ยวไปจัดจานกันจ้า ใส่จานกัน ใส่พูนๆนะคะ จะได้ดูน่าทาน แล้วก็ กะหล่ำปี แช่น้ำ แช่เกลือนิดนึง จะได้ออกเค็มๆนิดนึง แล้วก็ อะไรเนี่ย ผักชี ผักชีใส่ไป แตงกวาหน่อยนึง แล้วก็พริก พริกขั่ว พริกทอด อะไรเนี่ย ใส่ได้หมด เสร็จปุ๊บ ก็หักสักเม็ดนึงแบบนี้มันจะได้หอมๆ แล้วก็ยิ้มสวยๆนะคะ แล้วก็ท่องคาถาเดินไปเสิร์ฟ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปยกทานกันนะคะ